จากที่อังกฤษนะครับ พาไปดูอีกหนึ่งที่พาไปดู เขาว่ากันว่าก็จะเป็นโรงแรมก็ได้นะแต่ว่ามันก็ออกแนวกึ่งๆสวนสาธารณะ
อืม
แต่ว่าเป็นสถานที่ที่กิ๊บเก๋แล้วก็มีคนเนี่ยไปท่องเที่ยวเยอะมากในช่วงนี้เป็นที่เยอรมันนะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้เรียกว่า Hut Palace เดี๋ยวไปดูภาพกันครับว่าออกแนวกิ๊บเก๋มากแค่ไหนครับ
ค่ะ
เมืองท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยคือเขาสร้างมานะครับเพื่อที่จะออกแบบให้คนเนี่ยได้มาพักในโรงแรมที่นี้
อา ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าพยายามออกแนวแคมปิ้ง
นี่เหรอ เออแนวมาก
สุดแนวนะแล้วก็พยายามยั่วน้ำลายนักท่องเที่ยวสุดฮิปส่วนมากก็เน้นวัยรุ่นเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
โดยที่เยอรมันเนี่ยเขาพยายามเปิดสวนสาธารณะมากๆ โรงแรมแห่งนี้ก็เลยพยายามออกแบบให้มีสวนสาธารณะที่เปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะ
อืม ค่ะ
นี่เข้ามาเขาบอกว่า
อุ๊ยแนวมาก
เมืองที่ สร้างโรงแรมอันนี้เนี่ย ฝนตกเยอะ
อืม
เลยทำให้ พยายามออกแบบให้มันเป็นในร่มที่สุด แต่ว่าก็ยังได้บรรยากาศของการแคมปิ้งอยู่นะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้ถ้าเกิดไปที่เยอรมันเนี่ยเรียกว่า The Hutten Palace ถ้าเกิดแปลจากเยอรมันเป็นอังกฤษก็คือ
อืม
Hut Palace
อืม
ก็ถูกตกแต่งด้วยอุปกรณ์คาราวานคลาสสิกต่างๆ ตั้งแต่พื้นที่ส่วนนอนส่วนที่พักนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ที่แขวนไฟเพื่อให้เห็นทางเดินรอบๆได้ด้วย
ค่ะ
คนที่ออกแบบชื่อนายซิลเก้รอเรนเซ่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยตั้งใจที่จะทำโรงแรมแห่งนี้ให้คนเนี่ยเข้ามาพักผ่อน แล้วก็ราคาไม่แพงมากสนนราคาอยู่ที่ประมาณ
เออ
2,500 บาทต่อหนึ่งคืน คือเทียบเป็นค่าเงินของเขาก็คงโอเคอะระดับกลางๆ
ค่ะ เนาะ
เพราะว่าอย่างในเมืองไทยอย่างในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหโรงแรมก็แพงกว่านั้นนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ 2,000 บาทนี่ก็พอโอเคนะคะแล้วก็ฮิปเก๋ไม่เหมือนใครอีกด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้านะคะตามที่เราสัญญากับคุณผู้ชมเมื่อวานเนาะเรานำเรื่องของพี่คนหนึ่งนะคะที่เป็นคนขายลอตเตอรี่แล้วพี่เขาก็ขาลีบด้วยแต่ยังเจอโจรใจร้ายเนี่ยขโมยเงินขโมยลอตเตอรี่ไปอีก
อืม อืม ครับ ครับ ครับผมช่วงหน้าเชิญมาคุยจะคุยกับพี่คนนี้นะครับ
ค่ะ
มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าอย่างหนึ่งครับ
อืม
พี่คนนี้กำลังใจดีมากชวนชมนะครับ
ค่ะ อืม
พี่เขายิ้มตลอดไม่ว่าต้องเจอกับเรื่องร้ายๆครับ
ใช่ค่ะ สักครู่เดียวค่ะทั้งหมดนี้ค่ะ